ถ่ายไหม
สวัสดีค่ะ
ตาย ตายแล้ว ตายตายแล้ว
ยัง
<laughs>
ตายแล้ว
สวัสดีค่ะ ตอนเย็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นะคะ วันเข้าพรรษาวันนี้
อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะ
เออ เออ
<laughs> เออ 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 พ่อชูสองนิ้ว เอาอายอายสำลัก เออ คนเก่ง
เออเออ
พ่อแม่กินข้าวอิ่มแล้วนะคะ
อืม
ใส่เสื้อแดง
อืม
กินข้าว ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตายตายตาย ตาย
จะถ่ายรูปเหรอ
ตายแล้ว
ถ่ายไปแล้วตอน
ตายแล้ว
ถ่ายแล้ว
เมื่อเช้าไม่ใช่เหรอ
ตายแล้ว
ถ่ายแล้วใส่เสื้อ
อ๋อ
อ่า
แดงเลยนะ
ไม่รู้อะ มันดูดิ
ความกับความเดิน มามา
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
มา
ที่เข้ามา
อืม
ให้เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
อืม ไม่ใจ ไม่ใจ เนี่ย
มาพี่ยืนดิเดี๋ยวจะถ่ายให้
ก็มันตาย
อืม ก็คือ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะไปทานถ่าย
อืม
ถ่ายถ่ายลืมตาเลยนะไม่ต้องหลับตานะ
อืม อืม
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันลูกให้ลูกถ่ายให้
อืม
แม่เตรียมตัวยืน เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้นะคะ
เต็มตัวยัง เดี๋ยวตา ตายกสูงๆนะ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ตาโต ตาโต
ตาโตตาโตเออ
อ่ะเสร็จแล้ว
อืม แล้ว
เสร็จแล้วจ้ะ ถ่ายให้ ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้แม่
เดี๋ยวอาราม
ถ่ายรูปละ
สวัสดีค่
อาราม
เพราะว่า
ะ
ไม่ว่ารมัน
เพราะว่า
พ่อทานข้าวอิ่ม พ่ออิ่มแล้วใช่ป่ะ
อืมอืม
อิ่มแล้วนะ พ่ออิ่มแล้ว
อืม
นี่กินหมดถ้วยเลย เก่งมากๆเลย
อืม
แม่อิ่มแล้วนะคะ แม่เข้าห้องแล้วนะคะ
อืม อืม ไม่ไม่น้ำไม่
มีชามะนาวกับน้ำเต้าหู้
น้ำไม่น้ำผีอ่ะ เหรอ
นี่น้ำเต้าหู้เนี่ยถ้วยใหญ่ อันนั้นน่ะชามะนาว
อืม
เดี๋ยวพ่อจะกินชามะนาวกับน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีกล้วยกับยาหลังอาหาร
อืม อืม ก็จะไปกิน
อาบี้กล้วยอ่ะ
ก็จะไปกิน
ฮะ
อืมดังยังไง เออยาหลังงานนี่หว่า
นี่ไง อ่ะ
อืมมา
อุ้ยมีมดอ่ะ
อืม
เออมดของเขา เฮ้ยมีมด
มดมดติดลงไป
มดดำมันอยู่ในถ้วย
เออมด
อ่ะโอเคออกไปแล้วอ่ะ บีกล้วย พ่อกำลังบี้กล้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวกินกล้วยกับยาหลังอาหาร วันนี้พ่อกินข้าวเร็วนะคะ เพราะว่าพ่อยังไม่อาบน้ำ <laughs> อาบน้ำทุกที ทุกทีกินค่ำเพราะว่าอาบน้ำก่อนกินข้าว วันนี้ไม่ได้อาบน้ำกินข้าวก่อนอาบน้ำ
อืม อืม จะกวันกวันกวัน
<laughs>
อากิจะกวันมา
กินข้าวก่อนอาบน้ำ มีน้ำเต้าหู้
อืมลำไยอ่ะ
ฮะ
ลำไยอ่ะ
เติมแล้วยังยำกล้วยเสร็จยังอ่ะ มา
ยังยังไม่ได้
มา
กล้วยไม่ได้
อุ๊ยเสร็จยังอ่ะ
ยัง
มายำยำยำ นี่ถ้วยยา เติมน้ำล้างมือ
เอาแต่
เตรียมน้ำล้างมือไว้ให้พ่อนะคะ อ่ะ นี่ถ้วยถ้วยใส่กล้วย
อืม
เก็บมาใกล้ๆ
อืม
บีบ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 
อืม
บีบกล้วย อืม โอ้ยงง
อืม
น้ำล้างมืออยู่ข้างอ่ะเดี๋ยวล้างมือก่อนล้างมือก่อน
อืม
มือเปื้อนล้างมือก่อน ล้างมือก่อนเนี่ย ล้างมือล้างมือมือเปื้อน
อืมอืม อืม อืม อืมทำไม่ได้
ทำไหมจ้า โอ้เก่งจังเลย นี่นี่อ่ะเก็บฮะ
เออ เนี่ย
แบ่งไว้กินก่อนนอนด้วยกล้วย
นะ
แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งนะ
อืม
นี่นะเทละเทละ เทละเทใส่ละ
อืม
ตักกินได้เลยครึ่งล่างนะ
อืม
ครึ่งล่าง
อืมอืม
ครึ่งข้างล่าง สวัสดีค่ะ พ่อกำลังกินกล้วย อุ๊ย สวัสดีค่ะคุณอะไรเอ่ย คุณบุมพา บุ๋มพาตลก สวัสดีครับ พ่อจ๋ามีคนสวัสดีพ่อเนี่ย คุณบุ๋มพาตลก <laughs> พ่อชูสองนิ้วให้นะคะ ขอขอโทษทีที่มาอ่านคอมเมนต์ช้า <laughs> พ่อชูสองนิ้ว <coughs> ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณบุ๋มพาตลก ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ คุณบูมเหรอ คุณบูมหรือคุณบุ๋ม บูม คุณบูมพาตลก พ่อทานข้าวอิ่มแล้ว